สวัสดีค่ะ ชื่อวรวรันทองฤทธิ์นะคะ ปัจจุบัน ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวก็คือรับติดตั้งผ้าม่านวอลเปเปอร์เงี้ยค่ะ ประกอบธุรกิจตัวนี้มาก็ 4 ปีกว่าแล้วนะคะ ก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้าก็คือก่อนหน้านี้นะคะก็ ธุรกิจดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ ก็คือ เปิดร้านอยู่ในห้าง เราก็มีลูกค้าอยู่ตลอดเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นคือการเงินธุรกิจอะไรทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ จนช่วงเวลาปี 2561 อะค่ะ ก็เกิดปัญหาวิกฤตก็คือทางห้างเขายกเลิกสัญญาในการเช่า โดยที่ว่าบอกกระทันหัน โดยที่ทางร้านเราไม่มีการเตรียมตัวใดๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ การงานของเราก็ยังติดค้างกับลูกค้าหลายราย ก็เป็นเงิน จำนวนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็ ทางห้างเขาให้เวลาในการ จัดเตรียมเปลี่ยนสินค้าก็ประมาณ 2 อาทิตย์ ซึ่งเราไม่สามารถจะใช้เวลาในการจัดเตรียมจากที่เราขายผ้าม่านวอลเปเปอร์มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะให้เราเปลี่ยนไปขายอย่างอื่น ซึ่งเราไม่ถนัด ทางห้างบอกว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยน สินค้าได้ ก็จะขอยกเลิกคืนพื้นที่เช่า ตรงนั้นก็เกิดความ วุ่นวายขึ้นมาก็คือเงินเก่าที่เรายังไม่สามารถจะเก็บลูกค้าได้ แล้วก็ไหนจะต้องไปหา ที่เช่าใหม่ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมีปัญหาเข้ามาแล้ว ไหนจะ รายจ่ายที่เราจะต้องจ่ายอีก เงินก็เก็บลูกค้าไม่ได้ หลังจากนั้น เกิดปัญหาความเครียดสะสมด้วยค่ะ เราไปอยู่ที่ใหม่ เราก็ไม่มีลูกค้าใหม่เข้ามาเลย จากที่รายได้เป็นหลักแสน ก็ลดลงมาเหลือหลักพันหลักหมื่น ซึ่ง ไม่พอในค่าใช้จ่ายในค่าเช่าด้วยซ้ำนะคะ ตอนนั้นก็เกิดปัญหาวิกฤตก็คือทั้งความเครียด ถึงขั้น ความกังวลว่าพรุ่งนี้เราจะเอาเงินไหนมาใช้ค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วทีนี้เกิดปัญหาวิกฤตก็คือเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ก็ทำให้ เครียดอยากจะฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเนี่ยค่ะ จน วันนั้นวันหนึ่งการก็ได้เจอกับพี่เลี้ยงของการนะคะ แต่พี่คนนี้เขาก็จะเป็นพันธกิจในเรื่องการเราค้าขายร่วมกัน พี่เขาจะทำเกี่ยวกับมุ้งจีบมุ้งลวดนะคะ ก็เขาก็จะรับเชื่อพระเจ้ามา 7-8 ปีละ เขาก็จะคอยสอบถามตลอดว่าเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ แต่ตอนนั้นพี่เขาประกาศอยู่เนืองๆเรื่องราวของพระเจ้า แต่การก็ไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าเป็นใครอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็จนวันหนึ่งเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมของปี 2561 พี่เขาก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าว่า เนี่ยน้องลองมาหาพระเจ้าก่อนไหม พระเจ้าช่วยน้องได้นะ ตอนนั้นก็ยังคิดอยู่ว่า เราเป็นหนี้สินนะ เราเป็นความเครียดแบบนี้พระเจ้าจะมาช่วยเราเรื่องหนี้สินได้ยังไง ค่ะ จนตอนนั้นการก็ว่าเราทำมาทุกอย่างละในความเชื่อเดิม เขาให้ทำอะไรการก็ทำมาหมดแล้ว ก็เลยลองดูลองมาหาพระเจ้าดูอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ไม่มีงานมาเป็นครึ่งเดือนนะคะ ไม่มีงานมาครึ่งเดือน จนวันนั้นวันอาทิตย์พี่เลี้ยงการมารับถึงที่บ้านเลยตอน 7 โมงเช้าไปนมัสการที่โบสถ์ พี่เขาก็ ให้รับเชื่อแล้วก็สอนในการอธิษฐาน แล้วก็ร่วมกันอธิษฐานให้ หลังจากเย็นวันอาทิตย์ที่กลับมาประมาณ 2 ทุ่มก็เข้าห้องเลยค่ะ ก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอเรื่องการงาน การเงินทุกอย่างที่เรามีปัญหา 3 ทุ่มกว่าค่ะ พระเจ้าก็ตอบคำการอธิษฐานเลย ก็คือ มีลูกค้าติดต่อเข้ามาหลังจากที่เราไม่มีงานมาเป็นระยะเวลาเป็นครึ่งเดือน ก็ ตอนแรกก็ว่าเป็นไปได้หรอ พระเจ้าช่วยเราหรอ ก็ยัง แบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่า หลังจากนั้นก็คือพอเรามีงานเข้ามาหลังแรกหลังที่2หลังที่3ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า แล้วพระเจ้าก็อวยพร ในเรื่องการงานมา แล้วพี่เลี้ยงเขาก็จะสอนเรื่องการถวายสิบรถ ยอมรับเลยค่ะว่าวันที่ไป นมัสการพระเจ้าวันแรก มีเงินติดตัวในครอบครัวแค่600 บาท แบ่งถวายให้กับพระเจ้า200 บาท แต่หลังจากนั้นพระเจ้าอวยพรก็คือพระเจ้าให้มากกว่านั้นก็คืออาทิตย์ต่อไปได้ถวายสิบรถเป็น 2,000 3,000 4,000 จนถึง 7,000 เป็นหลักหมื่นก็มี คือหลังจากมาพระเจ้าเลี้ยงดู แล้วก็จากที่มีปัญหาเรื่องความเครียด กังวลว่าเราจะเอาไหนมากินมาใช้มาดื่ม ความเครียดตรงนั้นคือไม่มีเลย แค่เราร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าอวยพรให้เรื่องงาน บางทีแค่คิดอะค่ะ คิดถึงลูกค้าคนนั้น ลูกค้าคนนั้นก็ติดต่อกลับมา คือหลังจากนั้นคือพระเจ้าอวยพรในชีวิตทั้งในเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็เรื่องจิตวิญญาณค่ะ จากที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เอาอารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งในทุกๆอย่าง เป็นคน โมโหง่ายจริงจังกับชีวิตเนี่ยค่ะ แต่พระเจ้าคือมาเปลี่ยนแปลง จากที่คนปะทะอารมณ์พูดอะไรกับเรามา เรากลับเย็นลง เย็นคือไม่ตอบโต้ คือจะเป็นคนที่ฟังมากขึ้น คือพระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นคนที่ใจอ่อนโยนลง แล้วก็เป็นคนที่มีเมตตา แล้วก็ความรักกับผู้อื่นมากขึ้น แล้วก็การอยากเป็นพยานเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงจิตใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือการให้อภัยค่ะ การเคยมีปัญหากับครอบครัวพี่น้องของการมาเป็นระยะเวลา 8 ปี ซึ่งเราทะเลาะกันโดยการที่ไม่เข้าใจกันเรื่องการพูดคุย คือ การมีเหมือนปมในใจอะค่ะเรื่องการให้อภัยคือพระเจ้าให้อภัยการแล้วแต่ว่าการไม่ได้ให้อภัยพี่น้องที่เป็นสายเลือดด้วยกันคือทะเลาะกันมาตั้ง8ปีคือไม่ได้เจอหน้ากันเลย ก็พระเจ้าคือเร้าใจแล้วก็พระเจ้าทรงเปลี่ยนแผนการทุกอย่างให้กับการว่า เราให้อภัยเพื่อนหรือคนอื่นได้แต่ทำไมพี่น้องของเราไม่ให้อภัยอะไรเงี้ยค่ะก่อนก็พระเจ้าจัดเตรียมวันนั้นการได้กลับไปบ้านเกิดของการที่อำเภอพร้าวนะคะก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปหา คุณยายซึ่งเป็น แม่ของพี่สะใภ้เงี้ยค่ะก็เลยได้คุยกันแล้วก็ขอเบอร์โทร พี่สะใภ้แล้วก็หลานของพี่ชายอะไรด้วยค่ะแล้วก็หลังจากกลับมาการก็ได้ อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำ ขอให้ลูกได้เปิดใจคุยกันกับ พี่ชายอะไรเงี้ยค่ะว่าอยากกลับมาคืนดีกันแต่คำพูดที่เราได้คุยกันก็คือปรับความเข้าใจกันได้เงี้ยค่ะก็ขอโทษ ถึงบางที การทะเลาะครั้งนี้การรู้ว่าการไม่ได้เป็นคนผิดแต่ว่าการก็ รู้จักที่ว่าจะขอโทษก่อนตอนนี้คือคำว่าขอบคุณขอโทษจะเป็นคำที่ออกมาง่ายมากสำหรับการจากเมื่อก่อนคือคนที่ให้ผลประโยชน์กับเราเท่านั้นเราถึงจะขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามคำว่าขอบคุณขอโทษคือมาง่ายมากคือพระเจ้าทรงเปลี่ยนแปลงในชีวิตของการ แล้วก็ตอนนี้ แม้จะเจอสถานการณ์โควิด รอบ1รอบ2รอบ3คือเราไม่ มีผลกระทบเหมือนคนอื่นๆมากนักคือพระเจ้าก็ยังทรงเลี้ยงดูถึงงานจะไม่มีมากเหมือนเมื่อก่อนแต่พระเจ้าก็ยังทรงเลี้ยงดูเรื่องการกินการใช้จ่ายในครอบครัวเราอย่างเงี้ยค่ะก็พระคุณของพระเจ้าคือยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของการเลยค่ะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะที่ยังไม่มีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้าการอยากจะหนุนใจกับพระเจ้าว่าเรารู้จักกับพระเจ้าไม่มี ความผิดหวังแน่นอนค่ะเพราะพระเจ้าคือทางรอดเป็นทางสว่างในชีวิตของเราก็ขอขอบคุณขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ